นี่ จะทำยำมาม่าเองแหละทุกคนบอกเลยน่ากินไหมนี่นะเราใส่ลูกชิ้นนารุโตะไปด้วยนะโอ้โหยแล้วก็ใส่กุ้งใส่เห็ด แต่ทีนี้แหละนี่แหละเราต้องมาชิมนะว่าฝีมือตัวเองเนี่ยจะรอดไหมยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ยเดี๋ยวผมมาชิมพร้อมเพื่อนนะ1 2เฮ้ย เฮ้ยดีอร่อยโอ้โหทำเองขนาดนี้ภูมิใจ บอกนะถ้าใครมาขอเรากินนะเราไม่แบ่งแน่นอน
เฮ้ยพี่ฟิล์มทำอะไรอ่ะหอมมาถึงหน้าปากซอยเลยเนี่ย
โอ้ย ก็ปีมานะเป็นคนทำยำมาม่าเองกับมือยังไงเล่า
โห ยำมาม่าเหรอเนี่ย
ถ้าอย่างน่ากินอ่ะโอ้ยอันนี้ตก
เฮ้ย พี่ฟิล์มทำเองจริงๆเหรอเนี่ย
ทำเองไม่บอกเลยรสชาติเหมือนขายตามแบบว่าเนี่ย
โหแล้วนี่
street food เลย street food Thailand นะ you know
หุย
โอ้โห
น่ากินอ่ะพี่ฟิล์มก็ขอกินบ้างดิ
มาให้
เอาทำไมอ่ะ
เราทำได้เนี่ย ฟิล์มจะไปออกไปซื้อของแล้วมันก็หาสูตรตาม YouTube
โอ้ก็ขอกินนิดหน่อยเองไม่ได้หรอ
แล้วฟิล์มก็เริ่มลงมือทำมันนานมากนะเหมือนกัน
โหพี่ฟิล์มอะอะไรเนี่ยชอบหวงของกินเนี่ยกินนิดเดียวก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้ช่วงนี้กำลังเจริญอาหาร ไม่แบ่งหรอก
อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยพี่ฟิล์มนะไม่มีน้ำใจเลย ได้ไม่กินก็ได้
มีแต่น้ำเปล่าเอาไหม
ไม่เอาแล้ว
ใครจะไปให้ถามจริงทำเองขนาดนี้อร่อยขนาดนี้ไม่แบ่งหรอก
พี่ฟิล์มไม่ยอมแบ่งยำมาม่าให้เรากินดีๆใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอแผนการของเรารับรองนะเห็นแล้วต้อง ตกใจแน่นอนเพื่อนอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าแผนการของโฟกัสคืออะไร มานี่มานี่มานี่ หนึ่งนะทุกคน อยู่ไหนอะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วทุกคนไปตาก่อนไปตาก่อนไปตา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 อย่าแอบมองนะอย่าแอบมองโอ๊ย ไม่ทันเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ทันเห็นเนาะนี่ทุกคนเราจะแกล้งพี่ฟิล์มโดยวิธีการนี่ อันนี้อาจจะยังดูไม่ออกว่ามันคืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวเราแกะเอามาให้ดูเลย มันคือ เรายังตลกเองเลยนะมันคือ อี มันคือ มันคือ มันคือแต่นี่มันไม่ใช่ของจริงนะทุกคนมันเป็นของปลอมนะทุกคนเพื่อนๆอย่าไปเอาของจริงมาเล่นกันนะคะพี่ฟิล์มนะเวลาทำอาหารกินเองทีไรนะท้องจะเสียทุกทีเลยทุกคน ก็แปลกๆนะเราจะแก้ฟิล์มด้วยวิธีนี้เนี่ยแร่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  เหมือนมาก เอ้ยมาแล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการของเรากันเลยดีกว่าเนี่ยนะพี่ฟิล์มอะต้องมาเข้าห้องน้ำนี้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเรานะจะวาง เนี่ยไว้รอบๆชักโครกแล้วพี่ฟิล์มก็จะเข้าห้องน้ำไม่ได้ แล้วมันก็จะปวดท้อง แล้วก็แตกเดี๋ยวอย่าไปนึกถึงภาพนะทุกคนมารีบวางเลยดีกว่าอย่างแรกจะวางนี้บนชักโครกก่อนเลยเพราะว่าเราต้องนั่งใช่ไหมชักโครกอะมีทำยังไงอะเป็นเราก็ไม่นั่งหรอก โอ้โห อันนี้ว่าเหมือนจริงนะทุกคนดูสิพอวางบนชักโครกเนี่ยเหมือนมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราวางแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปวางอีกห้องน้ำนึงโอเคเจอกัน
อุ้ยอร่อยมากเลยกินเยอะขนาดนี้เรายังแบบไม่อิ่มเลยเนี่ยอร่อยจัดกินต่อแล้วกัน แย่แล้ว รู้สึกปวดท้องขึ้นมาเลยทุกคนโอ๊ย ปวดโอ๊ยโอ๊ย ข้าวสุกน่าจะมาเยอะมากโอ๊ยไม่ไหวทุกคนต้องเข้าห้องน้ำก่อนแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ยทุกคน เราปวดท้องมากเลยเนี่ยโอ้โหนี่เพิ่งทำกินเองแล้วปวดท้องอีกแล้วต้องอืดซะหน่อยแล้ว โอ้ย เต็มไปหมดเลยโอ้ย โอ้โห โอ้ยแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้ดิ เราต้องไปเข้าอีกห้องนึง โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
พี่ฟิล์มหยุด
อะไร
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ยไม่นั่งแล้วทำไม
เฮ้ยพี่ฟิล์มนี่จะไปไหนเนี่ย
จะเข้าห้องน้ำ
โอ้ยนี่พี่ฟิล์มเป็นไงยำที่พี่ฟิล์มทำกินอะอร่อยไหม
ฮะ โอ้ยมันก็อร่อยแหละแต่ตอนนี้พิมปวดท้องมากเลยเนี่ย
อ๋อจริงเหรอเอ้ยพี่ฟิล์มร้องดังทำไมห้องน้ำนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
โอ้ย โอ้โหก็ห้องน้ำดิมีอืดเต็มไปหมดเลยทั้งตรงพื้นทั้งในทั้งบนชักโครก
มี โอ้พี่ฟิล์ม
ทั้งที่รองนั่ง
บ้าหรือเปล่าใครมันจะไปอึเยอะขนาดนั้นนะนี่ปวดท้องขนาดนี้เหรอพี่ฟิล์ม
โอ้ย ปวดท้องนี่ใครทำไม่รู้น่าเกลียดมากเลยอ่ะน่าเกลียดมาก
แต่ว่า รู้แล้วแต่ผมก็อยากกินยำนะพี่ฟิล์มแต่ว่าไม่เอาแล้วโฟกัสเกรงใจอ่ะเดี๋ยวโฟกัสไปซื้อแล้วกันเนาะ
โอ้ย เออดีแล้ว เออ
โอเคโอเคโอเค
ถ้าอยากกินก็ลองดู
โอเคโอเค
โอ้ย
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มหยุด
โอ้ยอะไรอีกเนี่ย ฮะ
ฮะ
ข้าศึกมันจะตีหน้าบ้านแตกกันเนี่ยอย่าตรงนี้ไปเลย
เฮ้ยเอาไปก็ได้ไป
อ้าว
เฮ้ยเป็นไงล่ะแผนของเราสำเร็จแล้ว
โอ้ย โอ้ย อ้าวอะไรเนี่ย เต็มเลยห้องนี้ก็มีเฮ้ยใครไว้ โอ้ยใครไว้ทุกคน ไอ้ตายเธอโอ้ยถ้าเป็นแบบนี้นะเราคงทนไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ได้ เราจะต้องไม่มีประวัติการอึแตกในชีวิตนี้ เราจะขมิบไว้เราจะเดินไปที่ออฟฟิศเป็นที่สุดท้าย จิตมุ่งมั่น
พี่ฟิล์มไปไหนอะโหนี่เดินท่าแล้วท่าใหม่เหรอ โอ้ย
อย่าชวนคุยมาก
ทำไมอะ
เดี๋ยวฟิล์มจะทำตรงนี้แหละ
ทำอะไร
ไงเล่า
ฮะ เอาแล้วนี่ยังไม่ได้อืออีกเหรอ
ยังห้องน้ำนี้ก็มีอึเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมไม่อือทั้งสองห้องน้ำเลยพี่ฟิล์ม
เฮ้ย นั่นสิใครอึทิ้งไว้อย่าให้รู้นะ
ทำไม
เรียกมาเก็บไงโอ้ยไม่ไหวแล้วข้าศึกมาประชิดที่หน้าบ้านตอนนี้กำลังกระแทกประตู ออฟฟิศเป็นหนทางเดียวที่จะปลดปล่อย
อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยไปไหม <laughs> เป็นไงล่ะพี่ฟิล์มอยากกินคนเดียวไม่แบ่งโฟกัสดีนักเป็นไงล่ะโดนเอาคืนโอ้ยนี่ เป็นวันที่มีความสุขที่สุดและได้แกล้งพี่ฟิล์มแบบสะใจที่สุดแล้วถ้าคลิปหน้านะคะทุกคนโฟกัสเนี่ยจะมาแกล้งอะไรพี่ฟิล์มอีกเพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันมาเยอะๆนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอัน นี่แบบเป็นแบบว่าใช่ไหมเราจะโคกเดี๋ยวเอาล้นบ้านเลยไหม มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน